JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยวิวภูเขานะคะโอบล้อมด้วยธรรมชาติค่ะ มีความสงบ มีความเป็นส่วนตัว พร้อมมีบ้านสวยๆให้จับจองนะคะ แปลงนี้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ขนาด 1 ไร่ค่ะ ราคา 1,590,000 บาท พายื่นกู้ให้ด้วยนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง มีเพื่อนบ้าน วิวภูเขา น้ำไฟมีครบ อยู่ที่บ้านหนองนกกระเรียน ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ บ้านสวยเป็นบ้านปลูกใหม่ราคาประหยัด บ้านชั้นเดียวในชุมชนนะคะ 1,590,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถาม นัดชมแปลงจริง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้า โทรคุยกับนายหน้าโดยตรงได้เลย ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะสำหรับเวลานี้ JK โนต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ